มาค่ะมาต่อกันนะคะผลสรุปนะคะแอดมินไปรีดมาแล้วนะคะ ความกว้างของร่มไม่ได้นะคะแอดมินต้องมาถักเพิ่มอีกประมาณสัก10แถวหรือถึง15แถวนะคะทุกคน นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะแอดมินจะเริ่มตรงกลางนี้เลยนะคะนี่ค่ะ มันมีทั้งหมด1 2 3 4 5 6อย่างนี้นะ1 2 3 4 5 6เดี๋ยวแอดมินเริ่ม1 2ตรงนี้เลยนะคะ ตรงนี้ค่ะ เอาไหมมานะคะ อย่างนี้ค่ะ เอาไหมมา ทำโซ่1นะคะแล้วก็ทำ x ก็จะได้แบบนี้เป็นจุดเริ่มต้นนะคะ นี่ค่ะจุดเริ่มต้น นับ1ใหม่นะคะทุกคน พอได้แบบนี้เสร็จนะคะ อย่างนี้เพื่อนๆทำโซ่5 1 2 3 4นะคะ2 3 4แล้วก็5นะคะ แล้วก็ดึงไหมที่เราเก็บมา ได้แบบนี้เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆพันหัวเข็ม2ครั้งอย่างนี้ค่ะแล้วก็จิ้มมาตรงนี้ อย่างนี้นะคะ แล้วก็เก็บเลย ก็จะได้เป็นแบบนี้อย่างนี้นะคะ พอได้แบบนี้เสร็จนะคะเพื่อนๆก็พันหัวเข็มอีก2ครั้ง แล้วก็มาจิ้มตรงนี้ แล้วก็ดึงรวบทีละ2นะคะทุกคน ตรงนี้นะคะ อย่างนี้ แล้วก็ดึงรวบก็จะได้เป็นสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ อย่างนี้ค่ะ แล้วต่อไปโซ่5 1 2 3 4 5แล้วเพื่อนๆมาทำ x ตรงนี้ ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะอันนี้เราจะเริ่มขยายใหม่นะคะขยายเพิ่มนะคะเพราะว่าไม่พอนะคะความกว้างไม่พอ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะทุกคน ต่อไปก็เหมือนเดิมนะคะ ทำโซ่5 1 2 3 4 5ก็พันหัวเข็มเหมือนเดิมนะคะ อย่างนี้ค่ะแล้วก็พันหัวเข็ม ก็จะได้แบบนี้อย่างนี้เลยค่ะ แล้วต่อไป1 2 3 4 5แล้วก็ทำ x อย่างนี้ค่ะ แล้วต่อไปก็1 2 3 4 5พันหัวเข็ม2ครั้ง แล้วก็ทำอย่างนี้นะคะแล้วก็พันหัวเข็ม2ครั้ง ก็จะได้แบบนี้ โค้งๆแบบนี้เลยนะคะทุกคน พอได้แบบนี้เสร็จก็โซ่5 แล้วก็ทำ X ก็จะได้แบบนี้นะคะ พอมาถึงตรงนี้นะคะจะพิเศษนิดนึงนะคะ ก็โซ่5พอเพื่อนๆโซ่5เสร็จแล้วนะคะต่อไป อย่างนี้นะคะโซ่5อย่างนี้แล้วเพื่อนๆพันหัวเข็ม2ครั้งเหมือนเดิมนะคะ ก็อย่างนี้ ทุกครั้งนะคะ2เลยต่อไปนี้อย่างนี้ค่ะ แล้วต่อไปก็พันหัวเข็ม2ครั้งตรงนี้ อย่างนี้ค่ะพอได้แบบนี้เสร็จแล้วนะคะอย่างนี้ พอได้แบบนี้เพื่อนๆทำโซ่5 1 2 3 4 5พันหัวเข็ม2ครั้งมาตรงนี้ เดี๋ยวตรงนี้เรามาเก็บไหมทีหลังนะคะ ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะสไตล์แบบนี้ อย่างนี้นะคะ แล้วพอตรงนี้ก็พันหัวเข็ม2ครั้งแล้วก็มาแบบนี้เลย มีแค่ตรงนี้นะคะที่ว่าเราแตกต่างนิดนึงนะคะตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ จะได้เป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆทำไปแบบเดิมเลยนะคะโซ่5นะคะต่อไปนี้1 2 3 4 5ทำ x 1 2 3 4 5พันหัวเข็ม2ครั้ง แล้วก็ทำแบบนี้นะคะ แล้วก็พันหัวเข็ม2ครั้ง จิ้มไปเลยค่ะ อย่างนี้ค่ะแล้วก็1 2 3 4 5แล้วก็ทำ x นี่ค่ะก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ1 2 3 4 5พันหัวเข็ม2ครั้งทุกครั้งเลยนะคะนี่ค่ะ เราจะทำแบบนี้แล้วก็พันหัวเข็ม2ครั้ง แล้วก็โซ่5แล้วก็ทำ x 1 2 3 4 5พันหัวเข็ม2ครั้ง แล้วก็ทำ x พันหัวเข็ม2ครั้งทำไปเรื่อยๆเลยนะคะ1 2 3 4 5นี่ค่ะ1 2 3 4 5 1 2แล้วก็พันหัวเข็ม2ครั้ง1 2 3 4 5แล้วก็ทำ x นี่ค่ะก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะมีแค่ตรงนี้นะคะที่เราแบบ เปลี่ยนนะคะ คือตรงนี้โซ่5นะคะเดี๋ยวทำไปเรื่อยๆนะคะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูแถวที่2กันนะคะมาค่ะเดี๋ยวเราจะเริ่มแถวที่2กันแล้วนะคะต่อไปครึ่งหนึ่งของ5แอดมินใช้2นะคะ แล้วแอดมินก็ทำ F นะคะไปในจุดเริ่มต้นของเราตรงนี้นะคะ ทำ F นะคะ อย่างนี้ค่ะ พอได้แบบนี้เสร็จแล้วนะคะต่อไปเพื่อนๆทำโซ่4นะคะเป็นหลักแรก นะคะ แล้วต่อไปนะคะเพื่อนๆทำโซ่5อย่างนี้ค่ะ พอได้แบบนี้เสร็จแล้วนะคะต่อไปนะคะ เพื่อนๆพันหัวเข็ม2ครั้งแล้วก็ทำแบบนี้ อย่างนี้ค่ะ พอได้แบบนี้เสร็จแล้วนะคะต่อไปเพื่อนๆพันหัวเข็มอีก2ครั้ง แล้วก็ทำแบบนี้ อย่างนี้นะคะ มันก็จะได้เป็นตัวแบบนี้ ต่อไปนะคะ พันหัวเข็มโซ่5นะคะ อย่างนี้ค่ะ พอได้แบบนี้เสร็จ เดี๋ยวเอาใหม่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  เอาใหม่นะคะทุกคน เราทำโซ่1 2 3 4นะคะเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ นะคะขึ้นต้นโซ่4อย่างนี้นะคะพอได้แบบนี้เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเพื่อนๆพันหัวเข็มนะคะ แล้วก็ทำแบบนี้ ให้มันเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ แล้วพอได้แบบนี้เสร็จแล้วนะคะต่อไปเพื่อนๆทำโซ่5นะคะแล้วก็พันหัวเข็ม2ครั้ง แล้วเพื่อนๆก็ทำแบบนี้นะคะพอได้แบบนี้เสร็จ นะคะแล้วก็พันหัวเข็มอีก2ครั้งแล้วเพื่อนๆก็มาจิ้มตรงนี้ ก็จะได้เป็นตัวอย่างนี้นะคะแล้วก็ต่อไปก็โซ่5พันหัวเข็ม2ครั้งแล้วเพื่อนๆก็ทำแบบนี้ อย่างนี้ค่ะ ทำให้มันเป็นเหมือนตัว V คว่ำแล้วก็อะไรอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ ก็จะได้เป็นแบบนี้อย่างนี้นะคะ1 2 3 4 5ทำสับหว่างกันแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะคะทุกคน อย่างนี้เลยนะ อย่างนี้เลยค่ะ ให้ได้แบบนี้นะคะ แล้วต่อไปก็โซ่5เหมือนเดิม พันหัวเข็ม2ครั้งแล้วก็จิ้มตรงนี้ อย่างนี้นะคะแล้วก็พันหัวเข็ม2ครั้ง แล้วก็ดึงรวบทีละ2ก็จะได้แบบนี้นะคะ แล้วก็โซ่5 1 2 3 4 5แล้วก็พันหัวเข็มนะคะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะคะ ตามนี้เลยนะคะ อย่างนี้เลยนะคะ เดี๋ยวแอดมินจะทำมาถึงตรงนี้เดี๋ยวจะบอกวิธี1 2 3 4 5นะคะ แบบนี้ไปเรื่อยๆเลยจ้า1 2 3 4 5ทุกครั้งจะต้องพันหัวเข็ม2รอบนะคะ อย่างนี้ค่ะ อย่างนี้เลยแล้วก็โซ่5อย่างนี้นะคะ แล้วก็5แล้วก็พันหัวเข็ม2รอบก็จะได้เป็นแบบนี้เลยค่ะไปเรื่อยๆเลยนะคะทุกคนเป็นคู่คู่แบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะคะ อย่างนี้เลยจ้าไม่มีอะไรพิเศษนะคะเดี๋ยวทำไปเรื่อยๆนะคะ มาค่ะต่อไปเราจะเริ่มแถวที่3กันนะคะ นี่ค่ะตรงนี้คือจุดเริ่มต้นของเรานะคะทุกคน พอได้แบบนี้เสร็จแล้วนะคะต่อไปเพื่อนๆทำโซ่2แล้วก็ทำ F นะคะให้มาอยู่ตรงกลาง อย่างนี้ค่ะ เดี๋ยวก่อนเอาใหม่ ทำยาวๆหน่อยก็ได้ อย่างนี้ค่ะ ให้มาอยู่ตรงกลางแบบนี้นะคะต่อไปเพื่อนๆก็ทำโซ่สี่ เหมือนเดิมนะคะ พอทำโซ่สี่เสร็จแล้วนะคะก็พันหัวเข็ม2ครั้ง เพื่อนๆก็ ตรงนี้เลยค่ะ ให้มันเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะอย่างนี้ค่ะ ก็เหมือนเราอยู่ตรงกลางแบบนี้นะ ต่อไปก็โซ่ห้าเหมือนเดิม อย่างนี้นะคะแล้วก็พันหัวเข็ม แล้วก็เหมือนเดิมนะคะ อย่างนี้แล้วก็พันหัวเข็ม เหมือนเมื่อกี้เลยค่ะอย่างนี้ค่ะแล้วก็โซ่ห้า แล้วก็พันหัวเข็ม2ครั้ง ก็ทำเหมือนเดิมนะคะ อย่างนี้แล้วก็ อย่างนี้ค่ะ 1 2 3 4 5แล้วก็พันหัวเข็ม2ครั้ง ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะก็เหมือนเดิมค่ะทำไปเรื่อยๆแบบนี้เลยนะคะ มาค่ะเดี๋ยวเราจะเริ่มแถวที่4กันนะคะ ตรงนี้ค่ะคือจุดเริ่มต้นของเรานะคะอันนี้เราถักมาแล้วนะต่อไปเราก็ขึ้นต้นโซ่2เหมือนเดิมนะคะแล้วก็พันหัวเข็ม1ครั้งแล้วก็ทำ F ตรงจุดเริ่มต้นตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ เราก็ทำให้มันอยู่จุดกึ่งกลางแบบนี้นะคะ พอได้แบบนี้เสร็จแล้วนะคะต่อไปเพื่อนๆทำโซ่4นะคะ แล้วต่อไปนะคะพันหัวเข็ม2ครั้ง อย่างนี้ค่ะ พันหัวเข็ม2ครั้งนะคะอันนี้จุดกึ่งกลางนะคะกึ่งกลางแล้วก็จุดเริ่มต้นของเรานะคะ แล้วต่อไปแอดมินก็ทำโซ่5อย่างนี้นะคะ พอโซ่5เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆพันหัวเข็ม2ครั้งนะคะ อย่างนี้ค่ะ แล้วเพื่อนๆ ทำ3หลักแบบนี้นะคะในช่องเดิมนี้ค่ะตรงกลางนี้นะคะ อย่างนี้ค่ะ ทำ3ครั้งนะคะ โดยการรวบพร้อมกันแบบนี้ พอได้แบบนี้เสร็จแล้วนะคะต่อไปเพื่อนๆทำโซ่5อย่างนี้นะคะแล้วต่อไปนะคะเพื่อนๆก็ทำอีก3หลักแบบนี้นะคะในช่องเดิม นี่ค่ะ อย่างนี้ค่ะ ก็จะได้แบบนี้พอเพื่อนๆได้แบบนี้เสร็จแล้วนะคะต่อไปเพื่อนๆทำโซ่5แล้วก็พันหัวเข็ม2ครั้งแล้วก็ทำแบบนี้เหมือนเดิมเลยค่ะ อย่างนี้ อย่างนี้เลยนะคะแล้วก็1 2 3 4 5แถวนี้จะพิเศษหน่อยนะคะ เพราะว่าแอดมินจะเปลี่ยน วิธีถักอีกตรงนี้นะคะนี่ตรงนี้จะไม่เหมือนกันนะคะเพราะว่าแอดมินแบ่งไว้แล้วนะคะ1 2 3นี่ค่ะที่แอดมิน mark ไว้นะคะ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้จะเปลี่ยนนะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะถักไปเรื่อยๆ นี่ค่ะ1 2
Mais je peux dire au revoir quand même, hein. Mais alors, ils vont pas tomber, hein. J'ai plein de trucs lourds et... D'accord. Évite d'énerver ici.
อย่างนี้นะคะทำไปเรื่อยๆนะคะ พอมาถึงจุดกึ่งกลางตรงนี้นะคะที่เรา นี่ค่ะจุดกึ่งกลางนี้นะคะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวแอดมินจะทำ3ครั้งนะคะแบบนี้ ตรงนี้นะคะจำได้ไหมคะที่ว่าจุดกึ่งกลางตรงนี้นะ นี่ค่ะกึ่งกลางตรงนี้แอดมินจะพันหัวเข็มปกติจะ1,200นะคะแต่ตอนนี้แอดมินจะพัน3ครั้ง เป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ อีกเหมือนเดิมนะคะตรงนี้3ครั้ง ก็จะได้แบบนี้นะคะแล้วก็1 2 3 4 5แล้วต่อไปแค่ตรงนี้นะคะที่เราพัน3ครั้งนะคะนี่ค่ะจุดกึ่งกลางตรงนี้นะคะ ทุกจุดกึ่งกลางนะคะ แล้วต่อไปก็ทำแบบนี้เหมือนเดิม แบบนี้เลยกันนะคะ นี่ค่ะก็จะได้แบบนี้ เดี๋ยวพอมาถึงตรงนี้นะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะพอเราทำได้แบบนี้เสร็จแล้วนะคะต่อไปนะคะเราจะทำโซ่ เดี๋ยวเราจะทำโซ่7นะคะ5 2 4 5 6 7แล้วเพื่อนๆทำ x ตรงกลางนี่ค่ะ แล้วก็โซ่7 7อย่างนี้นะคะ แล้วก็โซ่7อย่างนี้ค่ะ แล้วก็โซ่7ตรงนี้นะคะ เพราะว่าแอดมินจะทำให้มันตรงกันนะคะนี่ก็จะเป็นแบบนี้นะคะมีแค่ตรงที่จุดเรา mark นะคะที่เราจะทำเหมือนเดิมแล้วก็มีตรงนี้ตรงกลางที่เราเพิ่มมานะคะ แล้วนอกนั้นก็ โซ่7นะคะ งงไหมเอ่ย อย่างนี้ค่ะ ไปเรื่อยๆแบบนี้1 2 3 4 5 6 7อย่างนี้นะคะ1 2 3 4 5 6 6 7ก็จะได้แบบนี้ค่ะ1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7นะคะ ก็จะได้แบบนี้ พอได้แบบนี้เสร็จแล้วนะคะ ต่อไป เรามาดูตรงนี้ก่อนนะคะ นี่ค่ะ แล้วต่อไปนะคะ ตรงนี้เราก็ทำโซ่5พันหัวเข็ม2ครั้งอย่างนี้นะคะ อย่างนี้ค่ะ แล้วก็พันหัวเข็ม2ครั้งจุดนี้ แล้วต่อไปโซ่5แล้วต่อไปพันหัวเข็ม3ครั้งนะคะนี่ค่ะ ทุกครั้งจุดกึ่งกลางนะคะ เราจะทำจะพัน3ครั้งอย่างนี้นะคะ1 2 3อย่างนี้ค่ะ แล้วก็1 2 3อย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ อันนี้ที่ mark ไว้ อันนี้ที่เราไม่ได้ mark ไว้ เราทำโซ่7ให้มันเป็นเส้นตรงแบบนี้นะคะ แล้วตรงนี้เดี๋ยวมาถึงตรงนี้เราก็จะนี่ค่ะ ตรงกลางนี้เราก็จะทำเหมือนที่ mark ไว้ตรงนี้นะคะ แค่ตรงนี้ที่มันแตกต่างนะคะทุกคน พอได้แบบนี้เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปก็โซ่5เดี๋ยว1 2 3 4 5แอดมินบอกผิดเลยละตรงนี้ต้องโซ่5นะคะ เดี๋ยว1 2 3 4 5ตรงนี้โซ่5ค่ะ ขอโทษขอโทษ ทุกครั้งตรงนี้5นอกนั้นจากตรงนี้มาถึงตรงนี้นะคะ โซ่7 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5นี่ค่ะ แค่ตรงนี้ที่ว่าโซ่7นะคะ ตรงนี้ตรงมุมกับตรงนี้นะคะ อย่างนี้ค่ะ แล้วต่อไปก็โซ่5พันหัวเข็ม3ครั้ง ดึงรวบทีละ2อย่างนี้นะคะ พันหัวเข็ม3ครั้ง อย่างนี้ค่ะ แล้วต่อไปก็โซ่5พันหัวเข็ม2ครั้ง อย่างนี้ค่ะ ก็ถักไปเรื่อยๆเลยนะคะทุกคน จนกว่าจะถึงตรงนี้แล้วเราค่อยมาทำแบบนี้ อย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆทำไปนะคะ มาค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะเริ่มแถวต่อไปนะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะ ขึ้นต้นโซ่2แล้วก็พันหัวเข็ม1ครั้งไปจุดเริ่มต้น ตรงนี้คือจุดเริ่มต้นของเรานะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้นะคะ ก็จะได้แบบนี้ พอเพื่อนๆได้แบบนี้เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปขึ้นต้นโซ่4พันหัวเข็ม2ครั้ง ก็ไปจุดเดิมนะคะ นี่ค่ะ ก็จะได้เป็นสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ นี่ พอได้แบบนี้เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปขึ้นต้นโซ่5นะคะ แล้วก็พันหัวเข็ม2ครั้ง แล้วก็ทำ3หลักนะคะ ในตรงกลางนี้นะคะ ได้2ละ ต่อไปก็ อย่างนี้ค่ะ แล้วก็โซ่5อย่างนี้นะคะ แล้วก็พันหัวเข็ม2ครั้งทำ3หลัก ในช่องเดิม อย่างนี้ค่ะ ก็จะได้แบบนี้ อย่างนี้นะคะ แล้วโซ่5พันหัวเข็ม2ครั้ง แล้วก็ทำแบบนี้ แล้วก็พันหัวเข็มอีก2ครั้ง คอยรวบพร้อมกัน เอ้ย ไม่ใช่สิ ก็อย่างนี้ค่ะ อย่างนี้นะคะ แล้วก็พันหัวเข็มอีก2ครั้ง แล้วก็มาจุดนี้ แล้วก็โซ่5พันหัวเข็ม2ครั้ง อย่างนี้นะคะ จะได้แบบนี้ แล้วก็1 2 3 4 5เหมือนเดิมนะคะ ทำไปเรื่อยๆนะคะ1 2 3 4 5แล้วก็พันหัวเข็ม2ครั้งเหมือนเดิม แล้วตรงนี้ตรงกลางนะคะ ตรงนี้ แล้วก็1 2 3 4 5พันหัวเข็ม2ครั้ง พันหัวเข็มอีก2ครั้ง อย่างนี้นะคะ แล้วก็ดึงรวบทีละ2ตรงนี้ค่ะ1 2 3 4 5เหมือนเดิมเลยค่ะ ทำไปเรื่อยๆเลยนะคะ อย่างนี้ค่ะ อย่างนี้เลยนะคะ ให้เป็นแถวแบบนี้เลยนะคะ1 2นี่ค่ะ แต่ตรงนี้นะคะเราจะเปลี่ยนนะคะ เห็นไหมคะ อย่างนี้ค่ะ ต่อไปนะคะ โซ่7 2 4 6 7อย่างนี้นะคะ ก็จะได้แบบนี้ พอได้แบบนี้เสร็จนะคะ ก็มีจุดเดิมคือตรงนี้นะคะ เอาให้ตรงจุดเลยนะคะ แล้วก็โซ่7อย่างนี้เลยค่ะ1 2 3 4 5 6 7ตามจุดเลยนะคะ ตรงจุดเลยนะคะ1 2 3 4 5 6 7 ก็จะได้เป็นแบบนี้อย่างนี้นะคะ จะแตกต่างนะคะทุกคน นี่ค่ะ แล้วก็1 2 3 4 5 6 7อย่างนี้ค่ะไปเรื่อยๆเลยนะคะ1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7อย่างนี้ค่ะ แล้วต่อไป1 2 3 4 5 6 7แล้วก็พันหัวเข็ม2ครั้ง อย่างนี้นะคะ ก็จะได้เป็นแบบนี้ แล้วก็พันหัวเข็มอีก2ครั้ง ก็ทำสับหว่างกันไปแบบนี้เลยนะคะนี่ค่ะ อันนี้เป็นคู่กันนะคะนี่ค่ะ ก็คือ2อันนี้เป็นคู่กันนะคะทำเป็นคู่นะคะเนี่ยตรงไหนที่มันมาร์กไว้เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้อย่างนี้เลยนะคะเดี๋ยวทำไปเรื่อยๆนะคะ ตรงนี้ก็ที่เรา mark ไว้นะคะ อันนี้ไม่ได้ mark ไว้ แต่เราจะ mark ข้ามกันนะคะทุกคน เดี๋ยวเพื่อนๆทำไปนะคะมาค่ะต่อไปนะคะเราจะเริ่มแถวที่7กันนะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะโซ่2แล้วก็ทำ F ก็คือตรงนี้นะคะ ตรงนี้ค่ะ พอได้แบบนี้เสร็จแล้วนะคะต่อไปโซ่4พันหัวเข็ม2ครั้งแล้วก็มาตรงนี้นะคะ อย่างนี้ค่ะก็จะได้เหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวแอดมินจะทำตรงนี้ตรงนี้เป็นจุดเริ่มต้นนะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้คือจุดกึ่งกลาง ต่อไปก็โซ่5เหมือนเดิมนะคะ พอโซ่5เสร็จก็ ทำแบบนี้เหมือนเดิมค่ะ พันหัวเข็ม2ครั้งทำ3หลักรวบพร้อมกัน อย่างนี้นะคะ อย่างนี้ ก็จะได้แบบนี้แล้วก็โซ่5เหมือนเดิม อย่างนี้นะคะแล้วก็ พันหัวเข็ม2ครั้งทำ3หลักเหมือนเดิมนะคะ เหมือนเดิมค่ะ นี่ ก็ถักมาเหมือนเดิมจนมาถึงตรงนี้นะคะทำเหมือนเดิม ตรงนี้ก็ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ ตรงนี้นะคะเหมือนเดิมอีกนะคะ แล้วก็มาถึงตรงนี้ก็เหมือนเดิมเลย ตามเซตนี้เลยนะคะทำเหมือนเดิมเลยค่ะไม่มีเปลี่ยนแปลงนะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้1เซต อย่างนี้ค่ะ อย่างนี้เลยนะคะเดี๋ยวเพื่อนๆทำไปนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันแถวต่อไปจ้า ก็ทำเหมือนเดิมนะคะ ก็พันหัวเข็มเหมือนเดิม อย่างนี้ค่ะไม่มีเปลี่ยนแปลงเลยค่ะเหมือนแถวที่6เลยนะคะ ทำเหมือนกัน อย่างนี้ค่ะไปเรื่อยๆเลยนะคะ 1 2 3 4 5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 อย่างนี้เลยค่ะ แล้วก็ต่อไปก็โซ่7 4 5 6 7อย่างนี้นะคะ แล้วก็ x ก็จะได้เป็นแบบนี้เลยค่ะ อย่างนี้เลยนะ แล้วต่อไปก็โซ่7เหมือนกันค่ะ จนมาถึงตรงนี้เลยนะคะ อย่างนี้เลยนะคะ 1 2 3 4 5 6 7อย่างนี้เลยค่ะ ไปเรื่อยๆจนกว่า จะมาถึงมุมนี้เลยนะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ อันนี้ก็1เซตนะคะ ทุกคนเขาเรียก1เซตเนาะ เดี๋ยวเพื่อนๆทำไปเรื่อยๆนะคะ มาค่ะ ความยาวของแอดมินก็ได้เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปนะคะแอดมินจะทำ กระชับนะคะ ให้มันแน่นโดยการทำ X ให้รอบเลยนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ ทำ X แบบนี้นะ 1 2 แล้วก็ ทำปุ่มนะคะทุกคน อย่างนี้ค่ะ แล้วก็ 1 2ทำ อย่างนี้นะคะ ข้ามไปเลยอย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็โซ่3แล้วก็ทำปุ่มนะคะ แล้วก็ 1 2ก็จะได้แบบนี้นะ ทำไปเรื่อยๆเลยนะคะ1 2แล้วก็ทำปุ่ม อย่างนี้ค่ะ ทำให้อ้อมจนถึงจุดเริ่มต้นเลยนะคะ ตรงนี้คือจุดเริ่มต้นนะ ตรงนี้ค่ะ อย่างนี้นะ คือทำให้มันแน่นนะคะ อย่างนี้เลยนะคะ1 2แล้วก็โซ่3แล้วก็ทำอย่างนี้ค่ะทำปุ่มทำ x นะคะ1 2นี่ค่ะ1 2แล้วก็ปุ่ม อย่างนี้ค่ะ1 2 1 2แล้วก็ปุ่ม 1 2นี่ค่ะ เดี๋ยวเพื่อนๆทำไปเรื่อยๆเลยนะคะเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะคะว่าแอดมินจะประกอบร่มเป็นยังไงนะคะ อย่างนี้ค่ะทำไปเรื่อยๆเลยใจเย็นๆไปเรื่อยๆนะคะ แถวสุดท้ายแล้วนะคะนี่ ความยาวร่มของแอดมินก็ได้เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่1 1 2 3แล้วก็ทำแบบนี้ แล้วก็1ทำแน่นๆนะคะอย่างนี้ค่ะ แล้วก็1 2อย่างนี้เลยค่ะ อย่างนี้เลยสวยๆอย่างนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆทำไปนะคะเดี๋ยวมาเจอกันค่ะ นี่ค่ะสำหรับร่มนะคะก็แอดมินก็ไปแกะเอามาจากของเก่าที่เรามีอยู่แล้วนะคะ ก็เอามาทำแบบนี้ แล้วก็มีหัวจุกด้วยนะคะ มีหัวจุกด้วยค่ะนี่ค่ะหัวจุกเดี๋ยวเราถอดตรงนี้นะคะแล้ววางตรงกลางนะคะทุกคน นี่ นะคะ เอ๊ะอันนี้จะเสียหรือเปล่าโอ้ยงอแล้วด้วย มันจะเป็นแบบนี้ค่ะ